บรรยากาศในบ้านสองชั้นเล็กๆ ย่านชานเมือง หลังจากแอนเพิ่งแต่งงานกับต้นได้ไม่กี่เดือน ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่กันอย่างอบอุ่น แม้จะยังไม่มีลูก แต่ก็วางแผนกันไว้แล้ว ว่าจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์ วันหนึ่งมณี แม่ของแอนหย่าร้างมานาน ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วย เพราะอ้างว่าจะมาช่วยดูแลบ้าน และช่วยดูแลหลานในอนาคต แอนยิ้ม แม่มาอยู่ด้วยก็ดีเลย บ้านจะได้ไม่เงียบ แถมช่วยดูแลหนูด้วย มณีหัวเราะเบาๆ เออสิ แม่ก็ไม่อยากอยู่คนเดียว บ้านเก่ามันเปลี่ยว มาอยู่กับลูกกับเขยนี่แหละอบอุ่น ต้นเองแม้จะแอบเกรงๆ แต่ก็พูดด้วยความสุภาพ ต้น แม่ไม่ต้องเกรงใจนะครับ อยู่ที่นี่เหมือนบ้านแม่เลยครับ คืนนั้นมณีจัดห้องของตัวเองในชั้นล่าง ส่วนแอนกับต้นอยู่ชั้นบน ทุกอย่างเหมือนปกติ แต่บรรยากาศบางอย่างก็เริ่มแฝงความแปลก เพราะมณีแม้จะเป็นแม่วัย สี่สิบห้า แต่ยังดูสวย สะพรั่ง หุ่นดี ราวกับพี่สาวมากกว่าแม่ เวลาต้นเดินผ่านทีไร ก็อดเหลือบมองไม่ได้ บางครั้งมณีก็แต่งตัวสบายๆอยู่บ้าน เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น เผยผิวขาวผ่อง ทำให้ต้นรู้สึกแปลกๆในใจ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร ต้น คิดในใจ นี่มันแม่ยาย เราต้องมีสติ อย่าคิดไปไกล แต่ใครจะรู้ว่าการเริ่มต้นอยู่บ้านเดียวกันนี่เอง จะกลายเป็นจุดเริ่มของความสัมพันธ์ต้องห้าม ที่ทั้งสามคนไม่อาจหนีได้
เช้าวันหยุด แอนออกไปทำงานด่วน เพราะบริษัทเรียกตัวกระทันหัน เหลือแค่ต้นกับมณีอยู่บ้านกันสองคน มณีกำลังตากผ้าอยู่หลังบ้าน เสื้อกล้ามบางแนบเนื้อ เพราะเหงื่อเปียก ต้นเดินผ่านมาเห็นพอดี ต้น เรียบพูดแก้เขิน แม่ เดี๋ยวผมช่วยตากดีกว่าครับ มณี ยิ้มขำ ช่วยจริงๆ หรือแอบยืนดูแม่กันแน่ คำพูดเล่นๆ แต่ทำให้ต้นหน้าแดง รีบยกไม้หนีบขึ้นมาตากผ้าอย่างเก้ๆกังๆ หลังจากนั้นมณีทำกับข้าวกลางวันไว้ให้ ต้นนั่งกินเงียบๆ แต่ดันมีเศษข้าวติดมุมปาก มณีเห็นเข้าเลยเอื้อมมือมาปาดออกให้โดยไม่คิดอะไร แต่สัมผัสปลายนิ้วเบาๆ กลับทำให้ต้นสะดุ้ง ใจเต้นแรงอย่างห้ามไม่ได้ ต้น คิดในใจ ทำไม แค่แม่ยายแตะนิดเดียว ถึง ใจสั่นแบบนี้วะ ช่วงบ่าย ทั้งคู่ดูทีวีด้วยกันในห้องนั่งเล่น ลมจากพัดลมตั้งพื้นพัดแรง จนผ้าม่านปลิว มณีนั่งไขว่ห้าง กางเกงขาสั้น เผยผิวขาวสะท้อนแสงแดด ต้นพยายามจะไม่มอง แต่สายตากลับหันไปซ้ำๆ มณีเหลือบตามอง ต้น ทำไมดูเงียบจังวันนี้ คิดอะไรอยู่หรือเปล่า ต้น เรียบตอบ เปล่าครับแม่ แค่ง่วงๆนิดหน่อย ทั้งคู่ยิ้มบางๆให้กัน แต่ในใจกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้น และไฟนั้นกำลังรอแค่เชื้อเพลิงอีกนิดเดียว ก็พร้อมจะลุกโชน
เย็นวันนั้น ฝนตกหนัก ไฟในบ้านก็ดับกระทันหัน แอนไม่อยู่เพราะติดงาน ต้นกับมณีเลยต้องอยู่ด้วยกันสองคนในความมืด ต้นวิ่งไปหาตะเกียงไฟฉาย แต่มณีดันสะดุดพรมล้มไปข้างหน้า ร่างของเธอล้มลงบนตัวต้นที่ยืนอยู่พอดี เสียงตุบดังสนั่น ทั้งคู่ล้มกลิ้งไปบนพื้นห้องนั่งเล่น ใบหน้าของมณีอยู่ใกล้กับต้น จนได้ยินเสียงลมหายใจอุ่นๆ มณีกระซิบเสียงเบา โอ๊ย ขอโทษนะต้น แม่ไม่ทันระวัง ต้น เสียงสั่น ไม่ ไม่เป็นไรครับแม่ สายตาทั้งคู่สบกันในความมืด เพียงแสงไฟฉายสลัวสลัวๆที่ทำให้เห็นดวงตาและริมฝีปากใกล้กันอย่างอันตราย ต้นแทบจะโน้มหน้าเข้าไป แต่เสียงโทรศัพท์ของแอนก็ดังขึ้นพอดี ทั้งคู่รีบลุกขึ้นนั่งห่างกันทันที บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด หลังจากนั้นมณีเดินไปครัว หยิบผ้าเช็ดหน้าให้ต้นที่เสื้อเปียกเพราะฝน เธอยืนซับตรงบ่าของต้น มือสั่นน้อยๆ มณีพูดเบา แม่ว่าเราคงต้องระวังมากกว่านี้นะต้น ต้นหันหน้าหนี ครับ ผมเข้าใจ แต่ในใจทั้งคู่กลับรู้ดีว่า มันไม่ใช่เรื่องจะหยุดง่ายอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นแอนบอกว่าจะค้างที่บริษัทเพราะงานเร่ง เหลือแค่ต้นกับมณีในบ้านเหมือนเดิม หลังอาหารเย็น มณีเปิดไวน์มานั่งดื่มแก้เหงา ต้นเดินผ่านมาเห็นแม่ยายดื่มอยู่คนเดียว จึงนั่งร่วมวงด้วย มณียิ้มบางๆ ดื่มกับแม่สักแก้วสิ จะได้อบอุ่นหน่อย ต้นยกแก้วขึ้น งั้น เอาแค่แก้วเดียวนะครับ แก้วแล้วแก้วเล่า บรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ จนลืมไปว่าในบ้านเหลือกันแค่สองคน มณีเผลอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ตอนเล่าเรื่องตลก ริมฝีปากเกือบเฉียดต้น ต้นเองที่เมาเล็กน้อย ใจเต้นแรงจนแทบไม่ไหว ต้นเสียงสั่น แม่ เราคงไม่ควร มณีกระซิบ อย่าพูด แค่สักครั้ง
ไม่ทันให้เหตุผล จังหวะนั้น ริมฝีปากทั้งคู่ก็ประสานกันแน่น ราวกับไฟที่ถูกจุดขึ้นมา จูบไม่ใช่แค่เบาๆ แต่เป็นการดูดดื่ม รุนแรง เต็มไปด้วยความโหยหา และกดดันที่เก็บกดมานาน มือของต้นเผลอกอดเอวมณีแน่น ส่วนมณีก็สอดมือเข้าที่ต้นคอ ดึงเขาเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิม เสียงลมหายใจสั่นๆ ผสมกับแรงจูบที่ลึกขึ้นทุกที เวลานั้นทั้งคู่ลืมไปหมดว่าใครเป็นใคร เหลือแค่ความร้อนแรงต้องห้ามที่ไม่มีใครควรรับรู้ เมื่อริมฝีปากผละออกจากกัน มณียกมือแตะปากตัวเอง ดวงตาสั่นไหว มณี เสียงเบา นี่ เราไม่ควร แต่ทำไมมันหยุดไม่ได้ ต้น หลบตา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ และนี่คือจุดที่เส้นแบ่งทุกอย่างพังลงไปแล้ว
หลังจากจูบที่ทำให้หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนแทบแตก มณีกับต้นนั่งเงียบในห้องนั่งเล่น ไม่มีใครเอ่ยคำพูด แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความหมายที่ต่างคนต่างรู้ เสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนัก บรรยากาศชวนให้เผลอไผล มณีลุกขึ้นจะเดินเข้าห้อง แต่ต้นกลับเอื้อมมือคว้าแขนไว้ ต้น เสียงแผ่วแต่จริงจัง แม่ ผมห้ามใจไม่ไหวแล้ว มณีหันมามอง ใจเธอเองก็สั่นระรัว ความผิดชอบชั่วดี ตีกันอยู่ในหัว แต่ร่างกายกลับสั่นสะท้าน ด้วยแรงปรารถนาที่กดทับมานาน ต้นดึงมณีเข้ามาอีกครั้ง ริมฝีปากประกบกันอย่างเร่าร้อน คราวนี้ไม่ใช่เพียงจูบ แต่เป็นไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกอย่าง มือของเขาโอบกอดร่างแม่ยายแน่น ขณะที่มณีตอบรับโดยไม่ลังเลอีกต่อไป ทั้งคู่ถอยไปจนถึงโซฟา เสียงลมหายใจถี่รัว มือสัมผัสเลื่อนตามสัญชาตญาณ ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงเสียงหัวใจและความต้องการที่ผลักดันให้ทุกอย่างเลยเถิด มณีกระซิบทั้งที่หอบ นี่มันบาป แต่แม่หยุดไม่ได้แล้วต้น ต้น เสียงพร่า ผมก็เหมือนกันครับ ทำคืนนั้น พายุฝนภายนอกโหมกระหน่ำ แต่ภายในบ้านกลับร้อนแรงยิ่งกว่าไฟนรก เป็นคืนแรกที่ความสัมพันธ์ของแม่ยายกับลูกเขยก้าวข้ามเส้นห้ามตลอดกาล
หลังจากคืนนั้น ทั้งมณีกับต้นก็แทบจะไม่กล้ามองตากันตรงๆ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดถึงรสสัมผัสที่เพิ่งผ่านมา แอนกลับมาบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นทำตัวตามปกติ แต่ทั้งคู่กลับระแวงอยู่ตลอดเวลา พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลายวันต่อมา แอนต้องไปอบรมต่างจังหวัดสองคืน ทิ้งบ้านไว้กับแม่และสามีโดยบังเอิญ คืนนั้นบ้านทั้งหลังเงียบสงัด มณีขึ้นไปเก็บผ้าที่ระเบียงชั้นสอง ต้นเดินผ่านมาเห็นภาพแม่ยายในชุดนอนบางเบาสีอ่อน สายเดี่ยวที่เผยไหล่ขาว กับผมยาวที่ปลิวตามลมกลางคืน ภาพนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ มณีหันมาเห็นต้นยืนมองอยู่ ทั้งคู่สบตากัน ไม่มีคำพูด แต่สายตาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดมหาศาล ต้นก้าวเข้ามาใกล้ มณีหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุด ริมฝีปากก็ประกบกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเผลอ แต่เป็นความตั้งใจเต็มๆ เสียงครางแผ่วๆ และลมหายใจร้อนเผาดังขึ้นในความมืด ร่างกายทั้งคู่โอบกอดกันแน่นกว่าครั้งแรก และครั้งนี้พวกเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่โซฟา แต่พากันเข้าไปในห้องอย่างไม่ลังเล มณี เสียงสั่น ต้น เราไม่ควร แต่แม่หยุดไม่ได้จริงๆ ต้นกดเสียงต่ำ ผมก็เหมือนกันครับแม่ ยิ่งได้ยิ่งอยากอีก คืนนั้นพวกเขาเลยเถิดเป็นครั้งที่สอง และครั้งนี้ต่างรู้ในใจว่า มันไม่ได้จบง่ายๆอีกต่อไป สิ่งที่เริ่มจากความเผลอ กลายเป็นความสัมพันธ์ลับที่กำลังจะติดเป็นไฟร้อนแรง
หลังจากคืนที่สองผ่านไปมณีกับต้นก็เริ่มติดใจในรสต้องห้ามนั้น พอมีโอกาสก็จะแอบหาช่วงเวลาอยู่ด้วยกัน บางวันตอนแอนไปทำงานมณีกับต้นจะแกล้งทำกับข้าวด้วยกันในครัว แต่ความใกล้ชิดเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ทั้งคู่เผลอสัมผัสกันอย่างมีนัย ต้นยืนซอยผักอยู่มณีเดินมาข้างหลังก้มลงกระซิบใกล้หู จนลมหายใจร้อนๆกระทบต้นคอ มณีเสียงพร่า เมื่อคืน แม่ยังไม่หายคิดถึงเลย ต้นแทบทำมีดหล่นมือสั่นใจเต้นแรงทันที และในช่วงบ่ายที่ฝนตกทั้งคู่ก็เผลอซ่อนตัวกันในห้องเก็บของหลังบ้าน กลายเป็นครั้งที่สามที่ไฟรักต้องห้ามลุกโชนขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ แต่คราวนี้ดันมีเสียงประตูรั้วบ้านดังขึ้น แอนกลับมาเร็วกว่าที่คิด ทั้งมณีและต้นรีบจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยออกมาในสภาพหอบเล็กน้อย แอนขมวดคิ้ว ทำไมหน้าตาทั้งคู่ดูแปลกๆเหมือนเพิ่งออกกำลังกายมาเลยคะ ต้นรีบแก้ตัว อ๋อเมื่อกี้ผมช่วยแม่ยกสกอบข้าวสารเข้าหลังบ้านนะครับเหนื่อยหน่อย แอนมองทั้งคู่ด้วยสายตาแปลกๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทว่าในใจกลับเริ่มเอะใจว่า แม่กับสามีเธอสนิทกันเกินไปหรือเปล่า และนั่นคือรอยร้าวแรกที่กำลังจะขยายใหญ่ขึ้นในครอบครัวนี้
เช้าวันหนึ่ง แอนกลับจากอบรมต่างจังหวัดเร็วกว่ากำหนด เมื่อเปิดประตูบ้านเข้ามา กลิ่นน้ำหอมเฉพาะตัวของมณีลอยโชยในบ้าน สายตาแอนก็เหลือบไปเห็น เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ของใครทั้งคู่วางอยู่บนเก้าอี้ แอนเริ่มเอะใจ เธอเดินขึ้นชั้นสองตามเสียงหัวใจเต้นแรง แล้วก็เจอภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็น ต้นกำลังนั่งโอบมณีอยู่บนโซฟา มณีแนบแก้มกับต้น ริมฝีปากประกบกันอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองไม่ได้พยายามซ่อน แอนตะโกนด้วยเสียงสั่น นี่มันอะไรกัน ทำไมแม่ทำแบบนี้ ทั้งคู่ตกใจ หันไปเห็นสายตาแหลมคมของแอน มณีลุกขึ้นทันที พยายามอธิบาย มณี แม่ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ต้น มือสั่น แอน ผม ผม แต่คำพูดทุกคำเหมือนหยุดไม่อยู่ เพราะความจริงชัดเจนเกินไป แอนน้ำตาไหล ทั่วทั้งร่างสั่นด้วยความโกรธและความเสียใจ หัวใจเธอแตกสลาย ทั้งสามคนรู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีทางถอยหลังอีกแล้ว แอนก้าวถอยหลัง น้ำตาไหลรินออกมาเต็มหน้า และในใจเธอคิดทันทีว่า ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ
แอนยืนตัวสั่น น้ำตาคลอ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยโทสะ มณีและต้นทำท่าจะก้าวเข้ามาหา แต่เธอยกมือห้ามทันที แอนเสียงสั่นแต่ชัด หยุด อย่าเข้ามาใกล้ฉัน พวกคุณกล้าทำกันแบบนี้ได้ยังไง ต้นพยายามจะอธิบาย ต้น ฟังผมก่อน มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด แอนตะโกน ไม่ใช่อย่างที่คิดหรอ ฉันเห็นกับตา ริมฝีปากของผัวฉัน อยู่กับแม่ที่แท้ของฉัน คำพูดนั้นฟาดใส่ทั้งคู่ราวกับสายฟ้า มณีตัวสั่นพยายามกลั้นน้ำตา มณีเสียงเบา แอน แม่ผิดเอง แม่ควรหักห้ามใจ แต่ว่า แอนกัดฟัน แม่ควร ใช่ แม่ควร เป็นคนที่ฉันไว้ใจที่สุด แต่กลับแย่งผัวลูกตัวเอง แม่ยังกล้ามองหน้าฉันอีกหรอ ต้นก้าวมาข้างหน้า ก้มหน้า ผมผิดเองครับ อย่าโทษแม่เลย ผมเป็นคนอ่อนแอเอง แอนหันไปจ้อง ต้น ฉันเลือกแต่งงานกับผู้ชายที่คิดว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิต แต่สุดท้ายเธอก็เลือกไปนอนกับแม่ฉันเอง นี่มันเลวที่สุด ความเงียบกดทับทุกคนในห้องต่างหอบหายใจแรงด้วยอารมณ์รุนแรง แอนน้ำตาไหลพรากก่อนจะพูดออกมาอย่างหนักแน่น แอนจำเอาไว้เลย ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกคุณใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้อีกแล้ว
สิ่งที่เริ่มจากไฟรักต้องห้ามกำลังจะเปลี่ยนเป็นสงครามครอบครัวที่ยากเกินจะหยุด
หลังจากวันที่แอนจับได้ทุกอย่าง เธอไม่ได้ร้องไห้เพียงอย่างเดียว แต่เริ่มวางแผนอย่างใจเย็น เธอรู้แล้วว่าการแก้แค้นตรงๆ จะทำให้ทุกอย่างสะเทือนใจเกินไป แต่การใช้ความเงียบและวางกับดักต่างหากที่จะสอนให้แม่และสามีรู้จักความเจ็บปวด แอนคิดในใจ ถ้าพวกเขาคิดว่าฉันจะยอม คิดผิดแล้ว เธอเริ่มทำตัวปกติ แต่คอยสอดส่องทุกการกระทำของทั้งสอง ส่งสายตาเย็นเฉียบให้มณีเมื่อเดินผ่าน และจับต้นพูดจาแบบนิ่งเฉย แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ต้นขวัญเสีย มณีรู้ตัวว่าตอนนี้ถูกจับตามองทุกฝีก้าว มณีคิดในใจ ฉันก่อไฟด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ไฟนั้นกลับเผาฉันเองแล้ว ต้นเองก็รู้สึกผิด และหวาดระแวง ต้นคิดในใจ ผมไม่สามารถปล่อยให้แอนโกรธเกินไป แต่ก็หยุดแม่ไม่ได้อะวันหนึ่ง แอนเรียกทั้งสองมาที่ห้องนั่งเล่น สายตาเธอเต็มไปด้วยความเด็ดขาดและเย็นชา แอน คืนนี้พวกคุณทั้งสองต้องตัดสินใจ ว่าจะอยู่แบบปกติ หรือจากไปจากชีวิตฉันไป มณีและต้นเงียบไป ความตึงเครียดเต็มห้อง เหมือนลมหายใจทุกคนแข็งตัว แอนกระชับเสียง ฉันจะไม่ให้อภัย แต่ฉันยังให้โอกาสครั้งสุดท้าย เลือกให้ดี เป็นช่วงเวลาที่ทั้งแม่ยายและลูกเขยรู้แล้วว่า ทุกอย่างจบไม่ง่ายอีกต่อไป และนี่คือจุดที่ทั้งสามต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด
หลังจากวันที่แอนเผชิญหน้ากับแม่และสามี ทุกอย่างในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด มณีและต้น รู้แล้วว่าทุกการกระทำที่ผ่านมาไม่สามารถปกปิดได้อีก แอนยืนเรียบเฉย แต่มองทั้งคู่ด้วยสายตาเย็นชาที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แอน ฉันให้โอกาสพวกคุณครั้งสุดท้าย เลือกว่าจะอยู่ต่อแบบปกติ หรือออกไปจากชีวิตฉันไปมณียืนหน้าเสีย มือสั่น มณีกระซิบ แอน แม่ แม่ขอโทษ แม่ผิดจริงๆ ต้นก้มหน้า หายใจแรง ต้น ผมก็ผิดครับแอน ผมไม่มีข้อแก้ตัว
แอนนิ่ง เธอคิดถึงทุกอย่าง ความรักที่สูญเสีย ความเชื่อใจที่แตกสลาย และความเจ็บปวดจากการทรยศ แอน เสียงเย็นเฉียบ แม่ ไปอยู่ที่อื่นเลย ผัวของฉันก็เช่นกัน ฉันจะเริ่มชีวิตใหม่กับตัวเอง และจะไม่ให้ใครมาแทรกกลางอีก มณีร้องไห้ พยายามขออภัย แม่ แอน แม่ แม่จะไป จะไม่ทำให้ลูกเจ็บอีกแล้ว ต้นพยักหน้า เงียบๆ ยอมรับชะตากรรม แอนหันหลังเดินขึ้นไปชั้นบน ปิดประตูห้องด้วยตัวเอง บ้านเงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกของความสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่
เช้าวันหนึ่ง แอนเก็บข้าวของอย่างเรียบง่าย ไม่มีเสียงบอกลา ไม่มีการโทรหาใคร เพียงแค่เดินออกจากบ้านท่ามกลางแสงเช้า มณีและต้นตื่นขึ้นมา พบว่าแอนหายตัวไป ไม่มีจดหมาย ไม่มีข้อความ ไม่มีร่องรอยบอกทาง ทั้งคู่ยืนช็อกกลางบ้าน เงียบและใจสั่น มณีเสียงเบาแต่สั่นว่า แอนไปไหน ทำไมไม่บอกเราเลย ต้นกัดฟัน ผม ผมก็ไม่รู้ เธอจากไปเฉยๆ ความเงียบของบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความว่างเปล่า แอนไม่ติดต่อ ไม่ให้ร่องรอยใดๆ ทั้งแม่ยายและลูกเขย ต้องอยู่กับความผิดพลาดและความสับสนของตัวเอง บ้านและทุ่งนา กลายเป็นสัญลักษณ์ของความว่างเปล่า และผลจากความลับ มณีและต้นรู้ดีว่า แอนไม่ได้จากไปเพียงเพื่อหายใจ แต่เธอกำลังทดสอบทั้งคู่และใจตัวเอง ความสัมพันธ์ต้องห้ามยังไม่จบ แต่ตอนนี้แอนเป็นผู้ควบคุมระยะทางและเวลา วันรุ่งขึ้น มณีและต้นยังคงตกใจและสับสน ทั้งคู่รู้ดีว่าไม่สามารถปล่อยให้แอนหายไปเฉยๆ แม้ใจจะเจ็บและเต็มไปด้วยความผิดพลาด แต่ความรักและความผูกพันยังทำให้พวกเขาต้องออกตามหา มณีกระซิบ เราต้องตามหา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องเจอ ต้นพยักหน้า ใช่ ผมไม่ยอมให้เธอหายไปแบบนี้ พวกเขาเริ่มค้นหาตามหมู่บ้านและบริเวณใกล้เคียง ถามเพื่อนบ้าน คนใกล้บ้าน แต่ไม่มีใครเห็นแอน ทุกอย่างเหมือนเธอละลายหายไปในอากาศ ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินผ่านทุ่งนา แสงแดดยามบ่ายสะท้อน ทั้งคู่รู้สึกถึงร่องรอยเล็กๆ ที่อาจนำไปสู่แอน เศษผ้า รอยเท้าเล็กๆบนดิน กลิ่นน้ำหอมบางๆ ที่แอนชอบใช้ มณีกระซิบกับต้น เธออาจจะตั้งใจให้เราตามหา หรือทดสอบเรา ต้นตอบเบาๆ ไม่ว่าอะไร เราต้องเจอเธอให้ได้ ความสัมพันธ์ของทั้งสามยังคงค้างคาและเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกเขาต้องเดินทางผ่านทุ่งนา หมู่บ้าน และป่าเล็กๆ เพื่อหาคำตอบ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความสงสัย และแรงดึงดูดที่ยังไม่สิ้นสุด หลังจากตามหาแอนมาหลายวัน มณีและต้น เดินผ่านป่าริมทุ่งนาที่ดูสงบ แต่เต็มไปด้วยความเงียบและอึมครึม ทันใด มณีเห็นร่างแอนนอนอยู่บนพื้น หัวใจของทั้งคู่หยุดเต้น พวกเขารีบวิ่งเข้าไปใกล้ แต่ไม่มีลมหายใจ แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนร่างของเธอ ทำให้ความเงียบในป่า หนักหน่วงและเจ็บปวด มณีร้องไห้โหยหวน แอน เธอ เธอเป็นอะไร ต้นตะโกน ทำไม ทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนี้ ข้างตัวแอน มีซองจดหมายใบเล็ก มณีรีบเปิดอ่านด้วยมือสั่น เนื้อหาในจดหมาย ตอกย้ำความอัปยศของมณีและต้น กล่าวถึงการทรยศ ความลับต้องห้าม บอกว่าแอน ตัดสินใจ ไม่สามารถทนต่อความผิดพลาดและความอัปยศนี้ได้ ทั้งคู่ก้มลงร้องไห้ หัวใจแตกสลายและเต็มไปด้วยความรู้สึก ผิดและสูญเสีย แม้จะตามหาและอยากแก้ไขทุกอย่าง แต่ตอนนี้ทุกอย่างสายเกินไป แสงแดดยามบ่าย และเสียงลมพัดผ่านทุ่งนาทำให้สถานการณ์ดูเงียบสงัดและโหดร้าย มณีและต้นรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ต้องห้ามและความลับทั้งหมด ได้สร้างความเสียหายที่แก้ไขไม่ได้
หลังจากพบร่างแอนและจดหมาย มณีและต้น จมอยู่กับความเศร้าและความผิดหวัง ทั้งสองร้องไห้ ไม่สามารถเชื่อได้ว่าความสัมพันธ์ต้องห้าม และความลับของพวกเขานำไปสู่ความสูญเสียอันใหญ่หลวง มณีสะอื้น ทุกอย่างทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ฉันทำลายทุกอย่าง ต้น ก้มหน้า น้ำตาไหล ผม ผมไม่ควรเลย ไม่ควรทำแบบนี้กับแอน ทั้งคู่พยายามบอกตัวเองว่าแอนเป็นคนที่ตั้งใจทดสอบและเตือนเรา แต่ตอนนี้มันสายเกินไป ทุกคำพูดทุกการกระทำที่ผ่านมา กลายเป็นตราประทับแห่งความผิดและอัปยศ เวลาผ่านไป มณีและต้นยังคงอยู่บ้านเดิม แต่ความสุขไม่มีติดต่อไป ทุกครั้งที่เห็นทุ่งนาหรือเงยหน้าขึ้นเห็นท้องฟ้า พวกเขาจะนึกถึงแอน ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจตลอดชีวิต ทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความทรมานทางใจ มณีไม่สามารถสร้างครอบครัวใหม่ หรือรักใครได้อย่างเต็มใจ ต้นเต็มไปด้วยความละอายและความเจ็บปวดในทุกย่างก้าว ทุกการกระทำและทุกความคิดถูกย้อนกลับมาที่ความผิดพลาดในอดีต แสงแดดยามเช้าและทุ่งนาสวยงาม แต่สำหรับพวกเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ไม่อาจเยียวยา ความรัก ความใกล้ชิด และความผิดพลาดทั้งหมด กลายเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต